สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิ แซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปี วันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็เป็นจี้มังกรอีกชิ้นหนึ่งของผมนะครับ ที่แกะจากพลอยทับทิมนะครับ เป็นสีชมพูกับขาวนะครับ เป็นเหยินหยางนะครับ เรียนท่านผู้ชมเนื้อพลอยโปร่งใสสีสวยนะครับ น้ำหนักองค์นี้นะครับหนัก 574 กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นจี้มังกรนะครับ ที่องค์ใหญ่มากนะครับ เพราะเป็นพลอยทับทิมนะครับ หายากนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสเช่นนี้นะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอจี้มังกรผมองค์นี้นะครับ เลยเฉพาะท่านผู้ชมนะครับ ที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่านะครับ อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เพราะผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับ 37 องค์เลยเฉพาะพระปางต่างๆ แกะด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้ทับทิมธรรมชาติและทับทิมสตาร์แพงๆหายากและไพลินสตาร์นะครับถึง 37 องค์นะครับ อลังการมากบางองค์หนักร่วม 10 กิโลขนาดแกะเสร็จนะครับ เป็นศิลปะต่างๆนะครับ 37 องค์นะครับ แล้วก็แต่ละองค์นี่นะครับ ประเมินค่าไม่ได้นะครับ เพราะเป็นของสูงนะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลก 2 ก้อนรวมหมดผมมีนะครับ 39 รายการเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอลังการมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้นะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 700 คลิปนะครับ แล้วก็ยังมีผ้าเก่าโบราณเป็นที่แกะจากหยกสีขาว สีเขียวแพงๆหายากนะครับ แล้วก็สีทองแพงๆหายากที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ของเก่าที่ผมสะสมแถมประดับด้วยอัญมณีต่างๆ ตามฐานพระและองค์พระนะครับ แต่ละองค์นี่นะครับอลังการมากนะครับ อีกหลายสิบองค์นะครับ ท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามชมนะครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับ รู้จักมหาเศรษฐีนะครับ ผมให้ท่าน 3% เลยเฉพาะนะครับ พระปางต่างๆ ของผมที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก 37 องค์แต่ละองค์นี่นะครับ ราคาสูงนะครับ อย่างน้อย 50 กว่าล้านถึง แล้วก็เป็นร้อยล้านนะครับ เป็นพันล้านก็มีนะครับ ผมให้ท่าน 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาล แล้วก็ข้อสำคัญติดต่อสำเร็จนะครับ ผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับ แล้วได้เงินใช้นะครับ แล้วใน YouTube ผมนะครับ ก็ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพลอยสำเร็จเนื้ออ่อนเนื้อแข็งทับทิมไพลินหยกมรกตมีหมดนะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติพลอยที่มีเดือบดวงตาที่3นะครับ ที่หาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับ ผมมีจำนวนมากนะครับ